สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับเบลและรายการคนละก้าวค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก้าวกันมาที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยม แล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันยังไม่ขาดสายเลย วันนี้นะคะ เราจะก้าวเข้ามากันที่ดาษดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดาษดารีสอร์ทยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนให้คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ชื่อปัทมาชิรวรางกรนะคะ เป็น Director of Sales ของที่ดาษดารีสอร์ทนี้ค่ะ เรียกเล่นๆว่าเอก็ได้ค่ะ
ค่ะต้องให้พี่เอเล่าถึงดาษดานิดนึงค่ะว่าอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่กี่ไร่รวมถึงในนี้ประกอบไปด้วยโซนอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ในดาษดารีสอร์ทนี่นะคะ เราก็จะมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ 1,000 ไร่นะคะ
อืม
แบ่งเป็นสัดส่วนก็คือในส่วนของรีสอร์ทที่เป็นที่พักนะคะ แล้วก็เราจะมีในที่พักเนี่ยเรามีทั้งหมด 80 ห้องพักนะคะ
อืม
มีทั้งแบบในโซนที่เป็นตัวตึก แล้วก็มีทั้งที่เป็นวิลล่าด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของอาคารสัมมนา
ค่ะ
ซึ่งเรามีห้องประชุมใหญ่สำหรับรับแขกได้ถึง 300 ท่านนะคะ
อืม
ซึ่งจะอยู่อีกทางด้านหนึ่งของตึกของทางรีสอร์ทนะคะ
ค่ะ
มุมนี้ที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นในส่วนของแกลเลอรี่ค่ะ จะเป็นจุดที่ขึ้นชื่อลือชาของเรามาก
อืม
เพราะมันจะเป็นจุดที่จะมีดอกไม้สวยงาม
ค่ะ
เราจะมีงานเทศกาลดอกไม้ประจำปีในช่วงปลายปี
อืม
แต่ว่าพอหมดเทศกาลดอกไม้ไปแล้ว
อืม
เราก็จะมีการจัดดอกไม้เทศกาลย่อมๆอีกนะคะ ก็คือในระหว่างปีสุดแล้วก็คือมาที่ดาษดาชมดอกไม้ได้ทั้งปี
ได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ดอกไม้จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลค่ะ
อืม
แล้วเราตามคอนเซปต์ของเรา ดอกไม้หน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงดอกไม้
ตอนนี้กำลังจะเป็นลักษณะเปลี่ยนจากหนาวมาร้อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการจัดดอกไม้ใหม่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมสำหรับอัตราค่าเข้าชมอะคะเป็นยังไง
ก็ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลช่วงเทศกาลดอกไม้ท่านละ 250 บาทสำหรับผู้ใหญ่นะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าช่วงระหว่างปีก็อยู่ที่ 150 บาทต่อท่านค่ะ
อืม
สามารถเข้าชมได้ทั้งปี
อืม
ค่ะ และในแกลเลอรี่เราก็จะมีในส่วนของร้านกาแฟลาลาลานะคะ ซึ่งมีกาแฟ อร่อย มีไอศครีม homemade ที่เราทำเอง มีขนมเค้กที่เราเป็น
อืม
homemade เหมือนกัน อร่อยมากค่ะ แล้วก็มีห้องอาหารบลูมนะคะเป็นห้องอาหารที่เป็น
อืม
signature ของเรา เพราะว่าเราจะใช้แบบ ดอกไม้มาเป็นส่วนผสมในการทำอาหาร อย่างเช่นเป็นปอเปี๊ยะดอกไม้เนี่ยค่ะ หรือเป็นแกงส้มมารุมรัก
อืม
นะคะ อันนี้อยากรู้เป็นยังไงแล้วต้องไปดูหน้าตาอีกทีหนึ่งค่ะ
ลูกค้านักท่องเที่ยวที่เข้ามาส่วนมากเขาจะชอบอะไรเป็นพิเศษอะคะ
ชอบธรรมชาติค่ะ เพราะดาษดานี่คือเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแวดล้อมสวยงามนะคะ
อืม
อย่างที่เราเห็นนั่งอยู่ตรงนี้นี่คือเป็นบริเวณล็อบบี้นะคะ นี่เป็นแค่ส่วนย่อมๆของเรา ซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานจะให้ถ่ายรูปให้เห็นนะคะ โดยที่ว่าในจุดที่เรานั่งเนี่ยมองไปข้างหน้าคือจะมีผืนน้ำมีทะเลสาบอยู่ข้างหน้า มีภูเขาเขาใหญ่อยู่ด้านหน้านะคะ เราโอบล้อมด้วยภูเขาอยู่ล้อมตัวเรา
อืมอืม
มีรีสอร์ท มีความเป็นต้นไม้ดอกไม้สวยงามนะคะ
อืม อืม
ธรรมชาติจริงๆบางช่วงบางฤดูก็จะมีนกบินมาคนที่ชอบดูนกค่ะ
อืม อืม
เขาก็จะชอบมาที่นี่ เขาก็จะมาดูนกด้วย เพราะว่านกที่นี่มีเยอะมากนะคะ
อืมมุมสวยๆในนี้พี่เอแนะนำนิดนึงค่ะมีมุมไหนที่สามารถมองเห็นวิวที่แบบสวยๆใช่
สวยงามใช่ไหมคะ มีจุดไฮไลท์เลยก็คือตรงศาลาเทวดาค่ะ เราจะเรียกว่าเนินเทวดา
อืม
แล้วที่นั่นจะมีศาลาเทวดา แล้วในขณะเดียวกันก็จะมีมุมใกล้ๆ
อืม
มีทะเลสาบอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีศาลาดูบัว
อืม
มีสระบัว
อืม
ซึ่งดอกบัวบานตลอดทั้งวัน
อืม
ปกติบัวจะบานช่วงเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ที่นี่เราบัวจะบานเช้าสายบ่ายเย็น เพราะเราเอาแบบบัวหลายสายพันธุ์มาปลูกรวมกัน้
โอ
ค่ะ
ดูบัวได้ทั้งวันเลยเนาะ
ศาลาดูบัว
อืม
ค่ะ
ชื่อไฮโซมากๆศาลาดูบัว
ไฮโซไงต้องไปชมค่ะ
ใช่
แล้วอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือแขกที่นี่จะมาแล้วชอบมาเป็นครอบครัวเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะพาน้องๆมาให้อยู่กับธรรมชาติ
อืม
ความสดชื่น สีเขียวๆ
อืม
มาว่ายน้ำมาขี่รถจักรยาน บางคนที่ชอบขี่จักรยานนะคะ ก็นำจักรยานมาเองได้ ที่นี่เราจะมีเป็น trekking สำหรับให้ขี่จักรยานได้ค่ะ
อืม
หรือบางคนที่เป็นแบบนักปั่นจริงๆเนี่ย
อืม อืม
มาพักที่ดาษดาตอนเช้าปั่นขึ้นเขาใหญ่
อืม อืม
กลับมาพักอย่างสบายอยู่
อืม
ค่ะไม่เราไม่ไกลกัน
การเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกเพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมาก
สะดวกค่ะ ไม่เกิน2ชั่วโมงค่ะวิ่งเส้นรังสิตนครนายกนะคะ
อืม
ก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ มาถึงที่ดาษดาแล้ว
อืม หลังจากนี้ทางดาษดาจะมีกิจกรรมอะไรในเดือนต่อๆไปบ้างคะพี่
ในเดือนต่อๆไปนะคะ ก็เราจะมีการเปลี่ยนเทศกาลดอกไม้ค่ะ แล้วก็จะมีอย่างเช่นเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเปลี่ยนอีกมาเป็นในเรื่องของ
อืม
summer แล้วพอช่วงหน้าฝนก็จะเปลี่ยนมาเป็นดอกไม้แบบเป็นลักษณะเป็นเหมือน
อืม
raindrop อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น season ของเขาที่เปลี่ยนไป
อืม อืมเดี๋ยวเราจะต้องไปดูมุมสวยๆอย่างที่พี่เอว่าแล้วเดี๋ยวจะต้องเห็นเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกกับตอนขึ้นจะเป็นมุมที่สวยมากเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ได้ค่ะแล้วก็จะมีมุม
นักท่องเที่ยวลูกค้าส่วนมากที่เข้ามาพักเขาก็จะชอบไปดูแบบนี้เหมือนกัน
ดูชมตรงนี้ด้วยค่ะชมวิวแต่โดยมากเนี่ยคือแขกเวลาพอมาถึงปุ๊บเนี่ยที่จะ
พักผ่อนอย่างเดียวเลย <chuckles> เพราะว่าที่นี่ถือว่าเหมือนอยู่ในป่านะ
พักผ่อนอยู่ในห้อง ห้องพักเราสวยนะคะห้องพักนี่เราเป็นแบบอุปกรณ์ครบสรรพเลยนะคะแล้วก็ห้องกว้างด้วยนะคะแล้วก็เวลามาเป็นครอบครัวมี2เตียงกว้างใหญ่สบายมากแต่ที่ไฮไลท์จริงๆคือที่แขกชอบคือชอบไปชมดอกไม้ที่แกลเลอรี่ด้วยนะคะเพราะว่าอย่างบางทีมาเป็นครอบครัวพาคุณพ่อคุณแม่มาคุณพ่อคุณแม่ก็จะเดินจูงมือกันไปชมดอกไม้เช้าๆก็จะเดินออกกำลังกายกันซึ่งอันนี้เป็นจุด
อืมค่ะ อืม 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 อืม
ครอบครัวเลยจริงๆชอบแล้วก็มีในส่วนของแขกที่เป็นประชุมสัมมนาก็จะมาพักกันเยอะอะค่ะก็เป็นช่วงประชุมเสร็จปุ๊บตอนเช้าก็ทานข้าวชมสวนชมดอกไม้เสร็จแล้วก็ไปเข้าประชุมนะคะ
อืม อืม อืมอย่างห้องพักของเราตกแต่งด้วยสไตล์ยังไงอะคะพี่
เราจะเป็นลักษณะเหมือน contemporary แต่มีดีไซน์ของดอกไม้ในแต่ละห้องเรามีห้องตกแต่งเนี่ย4แบบนะคะ
อืม อืม อืม
ในแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันไปบางห้องเดินเข้าไปปุ๊บเป็นพื้นสีขาวผนังเป็นสีขาวเลยนะคะแต่จะมีเป็นตัวดอกไม้นูนขึ้นมาบางห้องเพ้นเป็นดอกไม้เป็นรูปกล้วยไม้
อืม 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 แต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าใครจะได้ห้องไหนซึ่งมันจะเป็นแบบเพื่อนก็จะบอกอ้าวเธอมาห้องฉันห้องฉันเป็นสีขาวพออีกห้องนึงกลายเป็นห้องผนังสีเหลือง
อืม อืม
ทำไมไม่เหมือนกันก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแขกก็จะชอบบางห้องก็จะมีเพ้นท์บนเพดานบนข้างฝาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นอกจากเดินชมดอกไม้สวยๆแล้วซื้อดอกไม้กลับไปได้ไหม
ได้ค่ะเรามีต้นไม้เพราะว่าที่นี่เราจะมีส่วนหนึ่งอีกพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะคะจะเป็นโรงเพาะชำของเราเองค่ะเราจะมีเป็นโรงปลูกต้นไม้ของเราเองซึ่งที่นี่เราจะมีปลูกเป็นฟาแลนนะคะฟาแลนนอปซิสค่ะซึ่งเรามีเป็นเพาะสายพันธุ์มากกว่า100สายพันธุ์มากที่สุด
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม อืม
ในนี้นะคะแล้วเราก็จะมีต้นกล้วยไม้ขายด้วยนะคะสำหรับแขกที่ชอบอยากจะซื้อต้นไม้กลับไปเป็นของที่ระลึกมีต้นไม้อื่นๆน่ารักยังมีต้นหน้าวัว
อืม อืม
มีคาเลนดิว่าหรือดอก กุหลาบหินอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีดอกไม้ตามฤดูกาลเอามาขายด้วย
อืม แอบได้ยินมาว่ามีกิจกรรม DIY ให้ลูกค้าด้วยที่บอกว่าตกแต่งสวน
มีค่ะ มีค่ะเราเป็นแบบจัดสวนในขวดแก้วคือจะเป็นโหลแก้วเล็กๆเนี้ยค่ะ
ในขวด ในโหลแก้วอืม อืม
แล้วก็จะมีจัดให้เป็นแบบปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นการ
อืม
รักษาเขาเรียกนะทำกิจกรรมร่วมกันจะเป็นแบบครอบครัวก็ได้หรือจะเป็นเพ้นกระเป๋าก็ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือจัดดอกไม้ก็ยังได้อยู่
ค่ะ อืม สำหรับกิจกรรมแบบนี้ค่ะเสียค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะ
ไม่แพงเลยนะคะแล้วคุณได้ของกลับบ้านไปด้วยราคาก็ประมาณเริ่มต้นอยู่ที่200
อืม ค่ะ
บาทนะคะต่อชุดนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ได้อุปกรณ์ได้ ขวดโหลแก้วเนี่ยค่ะไปด้วย
อืม อืม
แล้วก็นำไปปลูกเลี้ยงต่อที่บ้านได้
คุ้มมากๆจริงๆ
คุ้มค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้พี่เอเชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนิดหนึ่งค่ะบางท่านอาจจะทราบแล้วว่าดาษดามีอะไรบ้างแต่ยังไม่ทราบว่าลึกๆข้างในมันมีหลายโซนมีที่พักด้วยเชิญชวนนิดหนึ่งค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนของดาษดานะคะเราเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะคือไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนฤดูหนาวเราเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าดอกไม้เรามีทั้งปีนะคะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนของรีสอร์ทเราเนี่ยเราก็แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติจริงๆนะคะนอกเหนือจากห้องพักสระว่ายน้ำมีอาคารสัมมนามีแกลเลอรี่แล้วเนี่ยเรามีสวนสัตว์ด้วยนะคะ
อืมมีสวนสัตว์ด้วยเหรอคะ
มีสวนสัตว์สำหรับเด็กๆด้วยค่ะซึ่งสามารถเดินเข้าไปชมในกรงนกได้เลยมีนกยูงหลายสายพันธุ์นะคะสวยงามมากค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นจุดที่ ครอบครัว
อืม
นะคะก็ฝากไปถึงด้วยว่าบางทีครอบครัวไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันเนาะช่วงซัมเมอร์เนี่ยค่ะก็มาพักกับเราได้ค่ะได้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วกลางคืนหรือ
ค่ะ
ช่วงกลางวันเนี่ยค่ะก็ไปเที่ยวที่เขาใหญ่
อืม
แล้วกลับมาพักที่นี่ก็ยังได้อยู่ไม่ไกลกัน
เรียกได้ว่าตรงนี้เป็นใจกลางแหล่งท่องเที่ยวหลายแหล่งนะอุทยานแห่งชาติทับลานก็สามารถไปได้เวรนาก็ไปได้เหมือนกัน่อืม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ สามารถไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบไปเที่ยวในเมืองปราจีน จริงๆแล้วปราจีนมีอะไรดีๆอีกเยอะนะคะ
ค่ะ
ที่นี่จะมีสวนผลไม้
อืม
ขากลับกลับจากปราจีนกลับจากดาษดานะคะ ก็สามารถไปซื้อต้นไม้
อืม
เขาจะมีเป็นแหล่งที่เพาะต้นไม้ที่ไปขายกันในสวนจตุจักรมาจากที่นี่นะคะ
อืมมาจากที่นี่อืม
ผลไม้ก็มาปลูกจากที่นี่ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งที่แบบคนไม่ทราบจริงๆว่านี่แหละค่ะเป็นเบื้องหลัง
อืม อืม อืม
เป็นเมืองเพาะปลูกเมืองเกษตรกรรม
อืม
ค่ะก็ฝากด้วย
แล้วอย่างนี้แอบถามนิดหนึ่งทางหน่วยงานภาครัฐเอกชนมีสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้กับทางดาษดา
มีค่ะ เราจะมีทำงานร่วมคู่กันนะคะ กับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในส่วนของภาคตะวันออกนะคะก็จะมีกิจกรรมร่วมกัน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของอบตอบจเนี่ยค่ะที่จะทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ทางโรงพยาบาลอภัยภูเบศรก็จะมีด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าบางอย่างเนี่ย เราก็เหมือน
อืม
อยู่ในจังหวัดเดียวกันเนาะพื้นที่เดียวกันค่ะแล้วก็แบบเป็นถ้อยทีถ้อยอาศัยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะ
พื้นที่เดียวกันค่ะ การเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกสามารถเดินทางมาทางนครนายกได้ไหมคะพี่
สะดวกค่ะ ได้ค่ะ เราวิ่งเส้นรังสิตนครนายกจาก
อืม
นครนายกมาประมาณสัก 40 กิโลก็ถึงอะค่ะ
อืม
ทางดีด้วยนะคะทางสะดวกด้วย
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะที่แนะนำเกี่ยวกับดาษดาให้คุณผู้ชมได้รู้จักมากขึ้นต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูบ้างดิเขาเนี่ยติดไม่แน่นน่ะ แล้วอย่างนะสามคนเนี่ยเล่นทุกเรื่องเลย
I'm the director.
ดูมาเยอะ
หนังเยอะสุดๆ ไม่มีรายเดือน พร้อมช่องคุณภาพ 120 ช่อง จานส้ม IPM
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนกับรายการคนละก้าวนะครับ
คนละก้าวครับ
ครับผมพี่ทองครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ครับผมตอนนี้สถานที่ตรงนี้คือวัดป่าประชาสันติธรรมครับผม
ครับ
อยู่ที่ตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะฮะเป็นวัดที่สงบมาก
ฮะ ใช่ครับ
เป็นวัดที่ผมมาแล้ว รู้สึกร่มรื่นเป็น3 ครั้ง3 ครั้งนี้ที่เรามาที่นี่ 3 ครั้งนี้แต่ตัวพี่ทองเองนี่เคยบวชอยู่ที่นี่
ครับที่เรามานี่ ครับใช่ครับผมสายธรรมยุทธ์
นะฮะ ถ้าเราจะมาวัดเรามาไงพี่ทองสมมุติเราเข้าตัวจังหวัดบุรีรัมย์มาแล้ว
เข้าตัวจังหวัดปุ๊บแล้วก็ตรงมาเส้นอำเภอคูเมืองพุทธสงฆ์
อ๋อตรงมาที่คูเมืองพุทธไทยสงฆ์ก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็
ครับ แต่มายังไม่ถึงคูเมืองนะครับก็จะมีทางแยกเข้ามา ก่อนที่จะถึง เขาเรียกอะไรนะ ผู้สูงอายุแล้วก็จะมีทางแยกเลี้ยวขวาเข้ามาทาง
สถานที่ผู้สูงอายุ
บ้านตูมใหญ่
บ้านตุมใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
หรือถ้าใครมาถึงนี่แล้วมาไม่ถูกก็ถามชาวบ้านเอาก็ได้
ใช่ครับผม
ว่าวัดป่าประชาสันติธรรมอยู่ตรงไหน
ครับ
คุณผู้ชมครับผมยอมรับเลยนะว่าเป็นสถานที่ที่สงบเย็นนะเย็นมากแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศของบริเวณป่ารอบวัดก่อนนะแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะไปพบกับพระอาจารย์พร้อมกันครับผม ครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็คือ วัดป่าประชาสันติธรรม ตำบลตุมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ อาตมาภาพคือพระครูวารีศรีพิลม เจ้าคณะเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าประชาสันติธรรม และก็เป็นเจ้าคณะอำเภอคูเมืองอำเภอเชียงดง ในเขตปกครองคณะสงฆ์ นี่วัดที่เรามองเห็นอยู่นี่คือ สร้าง มาปี 2528 สร้างมาเป็นเวลาหลายปี ก็ทางวัดก็ดำเนินงานมาเรื่อยๆมีกุฏิมีศาลา พอใช้ได้ แต่ขณะนี้กำลังสร้างโบสถ์ หลังหนึ่ง งบประมาณประมาณสัก10 กว่าล้าน ทางวัดดำเนินงานมาสร้างโบสถ์หลังนี้ <coughs> เริ่มมาแต่ปี 2535 2553
ครับผม
ประมาณนี้แหละก็ ดำเนินงานมาเรื่อยๆ ก็สิ้นงบประมาณไปประมาณ9 ล้าน
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ถึงมาถึงขนาดนี้ ค่าใช้จ่ายงบประมาณประมาณ9 ล้าน แต่ทางวัดนี้ยังขาดปัจจัยอีก คาดว่าประมาณสัก 2-3 ล้านคงจะเสร็จ
2-3 ล้านก็คงจะเสร็จนะครับผม
ประมาณสัก3 ล้านคงจะเสร็จ นะถ้าหากว่าจะมีญาติโยมหรือมีศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยมจะสนับสนุน ช่วยสร้างโบสถ์หลังนี้ให้มันสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีอาตมาก็ขอ เจริญพรชักชวนบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ให้มาร่วมสร้างโบสถ์หลังนี้ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี ก็คิดว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยม และวัดแห่งนี้ก็จะเป็นหลักฐาน กำเนิดแห่ง บวชพระภิกษุสามเณร เป็นหลักฐานว่าวัดแห่งนี้จะได้เป็นหลักฐานที่มั่นคงมีวิสุงคามสีมา และก็เป็นที่บวชพระบวชเณร ทำกิจกรรมของสงฆ์ ในเขตอำเภอคูเมือง คงคิดว่าคงจะ ได้รับความร่วมมือจากคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายด้วยดี
ครับ แล้วก็จริงๆในพื้นที่ของวัดจะเป็นที่ที่สงบ สงบมากผมเห็น
ก็วัดนี้เป็นป่าธรรมชาติ เป็นป่าธรรมชาติ มีต้นไม้ธรรมชาติเนื้อที่ประมาณ400 ไร่
400 ไร่เลยใช่ไหม
400 ไร่
ก็
เป็นป่าธรรมชาติ
จะเป็น ตอนนี้มีพระกี่รูปครับผม
ช่วงนี้ก็มีพระประมาณ7 รูป
7 รูปนะครับผม
7 รูป ที่ประจำอยู่
แต่ก็เป็นที่ที่สงบมากแล้วก็
เป็นที่สงบ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบบรรยากาศแบบสงบสงบและวัดก็คือวัดจริงๆนะก็น่าจะลองมาดูที่นี่ยอมรับว่าสงบมากจริงๆนะ
ก็ทุกปีทางวัดจัดกิจกรรมมีวันมาฆบูชาจะมีงานปฏิบัติธรรม
ครับ
และมีญาติโยมมาเยอะ
ครับ
มาร่วมปฏิบัติธรรม นิมนต์ครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน มาชี้แจงแสดงธรรมให้ฟัง มีคนมาปฏิบัติธรรมเยอะ
ครับ
เป็นประจำทุกปี ทางวัดดำเนินงานมา เนื่องในวันมาฆบูชาถือว่าเป็นงานประจำปีทุกปีจัดมาทุกปีประมาณ20 กว่าปีแล้ว
20 ปีแล้ว
20 กว่าปี ทำมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าได้รับความร่วมมือจากคณะศรัทธาญาติโยมแถวๆจังหวัดบุรีรัมย์นี่มากพอสมควร
ตอนนี้ยังเป็นของบริเวณใกล้เคียงอยู่ ครับผมฮะทีนี้ก็อยากจะฝากศรัทธาถึงญาติโยมที่อยู่บริเวณ
นั่น
ไกลๆหรือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนถ้ามาที่นี่ก็ มาช่วยกัน
ก็ <clears throat> ถ้าว่าศรัทธาญาติโยมคนไหนที่จะมีความสนใจในด้านการปฏิบัติกรรมฐานหรือว่าการนั่งสมาธิภาวนามาอบรมสถานที่นี้ทางวัดยินดีต้อนรับเพราะว่าสถานที่วัดแห่งนี้ส่งเสริมด้านกรรมฐานฝ่ายกรรมฐานครับผม
จะมาเดินสูบบุหรี่มั่วๆไม่ได้นะครับคุณผู้ชมในวัด อาจารย์ เอาจริง <laughs> เป็นสิ่งที่ปฏิบัติธรรมนะครับผมแล้วก็เป็นอาจารย์บอกว่าเป็นสถานที่ของพญานาคด้วย นะฮะ อันนั้นก็เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมมาลองมาติดตามกันดูนะลองมาสัมผัสกันดูผมว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่สงบมากแล้วก็โบสถ์ที่อยู่ด้านหลัง ก็อีกประมาณสัก3 ล้านก็น่าจะเสร็จแล้วนะก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านหรือท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ท่านใดสนใจที่จะสมทบทุนมาร่วมกันสร้างโบสถ์โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่2 ชั้นนะเป็นโบสถ์ที่ ใหญ่มากสวยมากนะครั้งหนึ่งผมก็เคยมาซื้อกระเบื้องนะมาถวายพระอาจารย์นะ2 ครั้งแล้วนะผมก็มาทำอยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจวัดนี้มากนะแล้วก็ศรัทธาในพระอาจารย์มากผมก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้เพื่อบอกบุญกับท่านผู้ชมทุกๆท่านยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์มาก
เจริญพร
ดูบ้างดิเขาเนี่ยติดไม่แน่นน่ะแล้วอย่างนะ3 คนเนี่ยเล่นทุกเรื่องเลย ดูมาเยอะ
หนังเยอะสุดๆ ไม่มีรายเดือน พร้อมช่องคุณภาพ 120 ช่อง จานส้ม IPM
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ค่ะพบกับเราสองคนในรายการคนละก้าวค่ะ
ครับ คนละ 9ครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณน้องเบลเป็นอย่างยิ่งเลยที่มอบหมายหน้าที่ให้เรามาที่จังหวัดบุรีรัมย์
ใช่ บุรีรัมย์เย
นะฮะสนุกมาก
่ ใช่
บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสมีน้ำมีคนเล่นน้ำอยู่ด้านหลัง
นี่เขื่อนนะคะ นี่เขื่อน
นี่เป็นเขื่อนนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนเมคา
เขื่อนเมคา
ใช่ แล้วเรากำลังจะไปร้าน
แม่ใหญ่สอนปลาเผา
เจ๊สอนปลาเผา
เจ๊สอนปลาเผานะ
มีอะไรแซ่บๆรอเราอยู่
พอดีน้องเบลเขาบอกว่าพี่กรณ์ลองไปช่วยหนูหน่อยไปชิมที่นั่นให้หนูหน่อย
ใช่ เพราะว่าเป็นร้านแปลกมาก
ใช่แล้วก็
อยู่ที่เขื่อนเลย
เห็นเขาบอกมีอาหารอร่อยอร่อยหลายอย่างเราก็เลยมากันที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เอาไงดี
ไปเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่านะลองไปดูบรรยากาศของร้านบรรยากาศของสถานที่
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปชิมอาหาร
ไปเจอ ใช่ แล้วก็ไปพบกับเจ๊สอนตัวเป็นๆเลยค่ะ
เจ๊สอนตัวเป็นๆกันเลยครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
เขื่อนเมฆา
เขื่อนเมคาเขื่อนเมคาตั้งอยู่ที่ไหนอะ
จ้า อยู่ที่สายตีสีใต้
สายตรี
จ้าสีใต้
สีใต้
จ้า
ของอำเภอ
อำเภอบ้านกรวด
บ้านกรวด
ตำบลบึงเจริญ
ตำบลบึงเจริญ
จ้าจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
จ้า
ตรงนี้คือเป็นเขื่อน
จ้า
เป็น
แหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านกรวดเลย
จ้าอำเภอ จ้า มีที่เดียวที่อำเภอบ้านกรวดนี่จ้าเขื่อนจ้า
มีที่เดียวที่อำเภอบ้านกรวดเลยแม่สอนครับแนะนำตัวเองนิดนึง
นี่คือแม่สอนปลาเผานะคะอยู่ที่เขื่อนเมฆา
เป็นเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้านอาหารอร่อย
อร่อยมาก
จ้า
หรือแอบกินมาเมื่อกี้อร่อยจริง
จ้า
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งในร้าน
มีที่แนะนำก็เด็ดที่สุดก็ปลาเผาต้มยำไข่ปลา
ต้มยำไข่ปลาปลาเผา
จ้า จ้าอาหารมีหลายอย่างตามสั่งจ้า
มีหลายอย่าง ก็มีตำ
แหล่งท่องเที่ยวบรรยากาศดี
มีส้มตำ
มีส้มตำ
ตำบักฮุงว่าแล้วนี่นะ
จ้าอร่อยแซ่บ
<laughs> แล้วก็ บรรยากาศสุดยอดมาก
จ้า
ลูกค้าเป็นไงครับผม
ลูกค้าก็ดีค่ะ
มาเรื่อยๆใช่ไหม
มาเรื่อยๆทั้งวัน
แอบเห็นนี่เมื่อกี้โล่งๆนะนี่จะเต็มแล้วอ่ะ
จ้า
เปิด
จ้า
ทุกวัน
ทุกวันเปิด2 โมงเช้า
2 โมงเช้า
ปิด6 โมงเย็น
ปิด6 โมงเย็น
จ้าเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
อ้าวแล้วถ้าบางคนแบบว่าติดลม
ไม่มีวันหยุด
ติดลมก็อยู่ได้นอนได้ค้างคืนได้แต่ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
จ้าเขาจะปิดประตู
ก็คือต้องฝังตัวอยู่ที่นี่เลย
จ้า
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำ
เล่นน้ำได้
จ้าเล่นน้ำได้สะดวก
แล้วจะมีคนมาดูแลไหมครับตรง
ไม่มีค่ะเราอยู่ตามจ้า
ไม่มีก็ตัวใครตัวมันแล้วถ้ามาถึงเวลาว่าเนี่ยนอกเหนื
จ้าเลือกจ้า
อกับถึงเวลาบริการนอกเหนือเวลาบริการ
ตัวใครตัวมันค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้
ตัวใครตัวมัน
จ้า
ถ้าเขามานอนนะคะแล้ว
นอนได้เขาไม่ว่ากลางคืนนอนได้ไม่มีไฟนะคะ
กลางคืนแล้ว อ่า
ธรรมชาติจุดเทียนได้อยู่ได้ทั้งคืนมีห้องน้ำบริการแต่เราต้องรับผิดชอบตัวเองทุกอย่าง
อ่า
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่า
จ้า
เอาหงอาหารก็ต้องซื้อมาตุน
มาแล้ว
จ้าได้สั่งที่นี่ก็ได้แล้วก็ไปให้ตอนเช้ามาก็ พนักงานเขาก็จะมา ทำความสะอาดของเขา
ครับผมสมมุติว่ามาแล้วเราไม่อยากพักที่นี่แต่ว่าเราอยากมาเที่ยวที่นี่แต่อยากเที่ยวให้หนำใจก็คือมีบังกะโลมีรีสอร์ทอยู่ข้างนอก
มีค่ะข้างนอกปากทางเข้า
แม่สอนรู้จัก
รู้จักเมคารีสอร์ททางเข้า
ส่งได้เลยแพงไหม
ได้เลยโทรมาได้ไม่แพงค่ะอาหารกันเอง
เหรอ
อร่อยจ้า
รีสอร์ทคืนเท่าไหร่อะ
ก็ไม่แพง
ไม่แพง
จ้า
โดยประมาณ
<laughs> โดยประมาณโอ้ย
400
อ๋
ไม่แพงไม่แพง
จ้าห้อง
อ
สุดยอดมาก
แอร์อย่างดี
มาแลกกับบรรยากาศมันก็คุ้ม
จ้าพัดลมก็300 250 จ้า
มาแลกกับบรรยากาศก็คุ้ม มีพนักงานกี่คนนะ
พนักงานที่ร้าน
ครับผม
5 คน
5 คน
จ้า
ก็เป็นครอบครัวด้วย
ไปครอบครัวแม่ไหม
ส่วนมากไม่มีหรอกมีแต่โสดหมดอยู่ที่นี่
โสดหมดเลยแม่สอนโสดไหม
จ้าโสดค่ะไม่มีแฟ้
โอ ยแม่
น
ไอ้ยาชีจ้า
สอนไม่มีแฟน <laughs> บอกนะย้ำนะครับ
จ้า
แม่สอนไม่มีแฟน
ป๋า ย้ำป๋าเลยนะป๋าดูเรื่องนะป๋าดูไว้นะแม่สอนไม่มีแฟนยังเป็นผู้หญิงสวยอยู่
จ้า
เมื่อกี้นะแอบเห็นนับแบงค์พันฟ้นเลย
นะ ทำ นับแบงค์พันเป็นฟ่อนเลย นี่ถ้าผมไม่มีแฟนผมจีบแม่สอนนะเนี่ย
นะ
<laughs> อันนี้ฝากถึงป๋าๆนะที่ดูรายการอยู่นะครับก็
จ้า
แม่สอนครับสมมุติ
มาได้จ้า
เขาอยากมาน่ะเขาเห็นบรรยากาศแล้วเนี่ยอยากมาทำไงติดต่อแม่สอนได้ยังไง
มีเบอร์โทรค่ะ
บอกเลยครับ
บอกเลยค่ะ
0837440010 ค่ะ
แม่ใหญ่สอนมีอะไรมั่งครับเนี่ย
อาหารที่วางอยู่บนโต๊ะนี่ก็มีหลายอย่างค่ะ
อันนี
อาทิเช่นอันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
้เลย
อันนี้ปลาเผาเครื่อง
อืม
ปลา
อร่อยมาก
ทำยังไง
อันนี้อาหารนำ
แนะนำเลยปลาเผาเครื่อง
ขึ้นชื่อของร้าน
จ้า
ว้า
อร่อย
มัน
ขายดีมาก
ไม่เคยเห็นที่ไหนนะมัน
แล้วตัวใหญ่มาก
สดปลาก็สดสดปลานิลสด
เห็นมีเป็นอะไรนะเป็นวุ้นเส้นใช่ไหมฮะ
มีวุ้นเส้น
อ๋อมีวุ้นเส้นด้วย
จ้ามีผักมีหลายอย่างค่ะ
ใช้ปลาอะไรทำครับ
ปลานิลค่ะ
เป็นปลานิลตัวโตมาก
จ้าปลานิลสดสด
ทาน ทานกับน้ำ
อันนี้ที่อื่นไม่มีเราไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่ มีมีแต่ที่เขื่อนเมคาค่ะ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
จ้า
ทานกับน้ำจิ้มอันนี้ใช่ไหมคะ
จ้าน้ำจิ้มค่ะ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด ทำเอง
สุดยอดมาก
จ้า
มาถึงอันที่สอง
อันนั้นคือต้มยำไข่ปลา
นี่ก็ได้ค่ะ
ต้มยำไข่ปลา
ดู
ไข่ปลา
ขายดีมากไข่ปลานวลจันทร์
ไข่
โอ
ไข่ป้ลานี่ไปตอนๆเลย
จ้าสดสด
ใหญ่ใหญ่มากคุณผู้ชมดู
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก
รับมาตอนเช้าทุกวันต้องสั่ง
โตมาก
อืม
สดสดทุกวันขายอาหารสด
ครับผม
ทุกอย่าง
อืม
ไว้ใจได้
จ้า
ของแม่ใหญ่สอนไม่มีข้ามคืน
ราคาย่อมเยา อร่อย
อร่อย
จ้า
แล้วอันนี้คะแม่ยายสอน
มาถึงอันนี้
อันนี้ลาบลูกผึ้ง
เขาแอบอยู่คุณผู้ชม
ลาบลูกเพิ่ง
จ้า
เดี๋ยวให้นี่ตากล้องเรา
ที่อื่นไม่มีค่ะ
ลาบลูกผึ้ง
จ้า
ไม่เคยเห็นน่ะ
ชื่อก็แปลกแล้วอ่ะเออ
จ้า มีแต่ที่เขื่อนเมคาค่ะ
อืม
น้ำลายไหล
จ้าขายดีมากอาหารจ้า
ลาบลูกผึ้งครับคุณผู้ชมลาบลูกผึ้ง
อันนี้ลูกครึ่ง
อันนี้ลูกครึ่งฮะ อันนี้ห้ามลาบ
อันนี้ครึ่งผีครึ่งคน
อันนี้ห้ามลาบป้าคนเกาหลี
อ๋อเหรอ
ส่วนอันนี้ ไข่มดแดง
ลาบไข่มดแดง
ลาบไข่มดแดง
ไข่
จ้า
อู้แพงนะ
มดแดง
แพงโลละ400 ถึง 500 บาทค่ะ
นั่นไง
โอ้โห
ต่อโล
เฮ้ย เอาเป็นว่าเรามา
อาทิเช่น
จ้า
เดี๋ยว เรามาเพาะไข่มดแดงขายกันดีกว่าไหม
อย่าแย่งอาชีพเขาอันนี้อาทิเช่นราคาประมาณเท่าไหร่คะจานเนี้ย
80 บาทค่ะ
80 บาท
โอ้โหโลละ400แล้วแม่ใหญ่สอนให้อย่างเยอะอ่ะ
จ้า 80 บาทคุ้มคุ้มขายกันเองมีแต่พี่แต่น้องลูกค้า
แล้วคุ้มไหมเนี่ย
เป็นยังไงล่ะราคาย่อมเยาของจริง
พิเศษ ราคาย่อมเยาไม่แพง
ผมเห็นลูกค้าเต็มไปหมดเลยร้านแม่ใหญ่สอนตอนนี้ที่
จ้า จ้า
นี่
นั่งไม่พอ
จ้า
สะกิดเออเมื่อกี้เขาเดินบนไม่มีที่นั่ง
หาที่นั่ง
ใช่
หาที่นั่งครับคุณผู้ชมหาที่นั่งไม่ได้เต็มไปหมดแล้วตอนนี้
แล้วใส่ชุดนักศึกษาเขาอยากมารีแลกซ์แบบเครียดๆอะไรเงี้ย
ม
มากิน
เออใช
า
เพราะว่าของก็เยอะ
่ ใช่แล้วก็ถูกไง
ของ ถูกด้วยโอ้โล
ราคากินได้ทุกระดับชั้น
แม่ใหญ่สอนนี่เป็นคนใจดีมากนะแล้วก็บางท่านมาทานเนี่ย
ใช่
แม่ใหญ่สอนแถมนะ
อืม
ไม่อิ่มเดี๋ยว
ลดแลกแจกแถมทุกอย่าง
ลดแหลกแจกแถมค่อนข้างจะเป็นคนที่
สปอร์ตสาวสปอร์ต
สปอร์ต มีชื่อเสียงในย่านนี้ว่างั้น
จ้า
ทุกคนรู้จักต้องมา
ไม่ได้หรอกทุกคนอ่ะแม่ยายสอนผู้ใดเนาะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นเขาต้อง
จ้าต้องมา
ต้องมาที่นี่
บอกต่อทันทีได
ต้องมาที่นี่
จ้า
้
แน่นอนเอางี้ดีกว่าแม่ใหญ่สอนเดี๋ยวผมจะลองชิมดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ
ผมจะลองชิมดูแม่ใหญ่สอนทานด้วยกันเลยครับผม
จ้า
อันนี้ผมจะชิมไอ้นี่ก่อน อันนี้คือ
พึ่งลูกพึ่ง
พึ่ง
ลูกผึ้ง
ยำลูกพึ่ง
อันนี้เป็นของที่ผมกล้าอยู่นะอย่างเราไปดูรายการอื่นเนี่ยก็ไปชิมงูเนี่ยอันนั้นผมก็ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อันนี้เป็นลูกผึ้งนะลูกผึ้งผมจะลองชิมลูกผึ้งลองชิม
ขายดี หายากมีปีละครั้ง
น้ำลายแตกมากเลยคุณผู้ชมเอาไหม
ไม่
อันนี้ไม่กล้าอันนี้ยังไม่กล้านะเดี๋ยว
นี่ ขอชิมปลาให้ก่อนนะ
ขอชิมปลาดีกว่าเดี๋ยวชิมนี่ก่อนเดี๋ยวชิมนี่ก่อนชิมลูกผึ้งก่อน
เป็นไง แซ่บอีหลีบอ
มันหวานไหมใหญ่สอน
หวานลูกผึ้ง
หวานลูกผึ้งหวานมากเลยมันเป็นมันเนี่ย
จ้า ลูกผึ้งสด
อืม
หวานหวานมันมัน
ก็ขนาดน้ำผึ้งยังหวาน
มีรสเปรี้ยวอ่อนๆ
ตัวลูก
จ้า
กลมกล่อม
จ้า
ได้กลิ่นของหัวหอม
จ้าอร่อย
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็คงลาคุณผู้ชมไปกับพร้อมๆกับแม่สอนพร้อมกับร้านอาหาร
จ้า จ้า
แม่สอนปลาเผานะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามและมาหาแม่สอนนะครับไม่ว่าท่านใดที่ทำ
แม่สอนปลาเผา อร่อยสุดๆ
YouTube อยู่ทำรายการทีวีอยู่ก็ลองมาหาแม่สอนดูเดี๋ยวแม่สอ่นก็จะต้อนรับด้วย
ใช
อย่างดีค่ะกันเอง
น้ำใจ อย่างดีกันเองนะครับก็ลองมา
ทั้งแจกทั้งแถม
ตั้งใจทั้งแง่
สาวเสิร์ฟสวยด้วย
สายเสิร์ฟสวยด้วยนะก็มาหาแม่สอนได้นะครับสำหรับวันนี้เราก็คงต้อง
นอ
จ้าโชคดีโชคดีจ้า
ลาคุณผู้ชมกันแล้วนะครับ ครับผมสวัสดีครับ